ใช่แนวเท่เสียงค่ะ
ใช่
อ้าวพี่ Tao
ยายแหลมเนี่ย
หนูเก็บให้ค่ะ
แล้ว
ยาก
เพลงในอัลบั้มอยากร้องเพลงสไตล์แนวเพลงอะไรอ่ะ AF แปด เนี่ย รีบๆตอบนะ เดี๋ยวครูได้
โอกาสสุดท้ายแล้ว
ไปทำให้
คล้ายๆแนวเพลงแบบคล้ายๆแนวเพลงแบบก้อนหินนั้นอะไรประมาณเนี้ยค่ะครู
อ๋อ
เป็นโรสซิเดนทิปอย่างเงี้ย
ก็ easy listening ไป
ก็ได้อยู่ ก็มีอะไรแอบแอบโชว์
อ่าแอบแอบอยู่นิดนึง
แล้วเฟรมอ่ะเฟรม
นะครับเพลงอินดี้ครับ
อินดี้
ครับ
เอามีอะไรเป็น reference เป็นตัวอย่างไหมว่าประมาณ
Tattoo อ่าแบบเช่นแบบ Tattoo Colour อะไรมาเนี่ยครับ
เป๊ะ
วงไม้ได้ไหมวงไม้
วงไม้อาจจะอาจจะหนักกว่าวงไม้ครับ ถ้าจะทำ
ไม่ได้เอาใจเข้าไปหนักกว่าแน่
อาจจะแบบมีร้องอยู่แล้วก็ที่เหลือ
เจมเมื่อกี้เจมร้องเพลงอะไรนะพี่เจมบอก
เพลงพี่เบลไง
ชื่อไม่ชื่อเพลงอะไรร้องไง
เจม
อ๋อผู้ชายของเธอ
พี่เบลอ่ะพี่เบลดูนะซีซั่นเนี้ย
จริงเหรอ
จริงดูจริง
เฮ้ยผิดกติกาเนี่ย
เอาจริงเหรอ
อืม
อุ้ยขอโทษค่ะ
จริงๆเขาห้ามบอกว่าแบบกระแสข้างนอกอะไรใครดูใครชอบอะไรอย่างนี้
ขอโทษค่ะหนูจะโดนไหม
ไม่โดนหรอก ผิดกติกาเนี่ยเอาของมาให้เด็กกินกันบ้างยังจะกลัวอะไรอีกอะ
กระเป๋าวิเศษเนี่ย
ล้วงมามีอาหารทุกชนิด
วันนั้นทำกระเป๋าหล่น มีมะเขือ เฮ้ยมะเขือมาจากไหนวะ
กลิ้งกลิ้งเฮ้ยอะไรคุณแอนนะ
จะมาตำส้มตำแถวนี้เหรอ
อ๋อเป็นมะเขือมะเขือเทศหรือมะเขือเปราะ
มะเขือเทศมะเขือเทศเขากินเย็นแช่เย็นกินกันได้ไงแช่ฟรีซกินกัน
อ๋อเอาวิตามินมาให้เด็ก
ที่ช่วยเฟรม
คนดีนะ
ลองเสียงหลบได้
เราเสียงหลบได้เพราะกินมะเขือเทศเนี่ย
วิตามินใช่ไหมคะ
สี
เอกก็เชื่อไปครึ่งวัน
จะมาบอกอยู่แล้วเชียวว่า รู้ว่ามีวิตามินซีอยู่ที่ Tao Kacha ว่าจะมาบอกอยู่แล้วว่า อย่าให้เฟรมเห็นนะ แต่ว่าเห็นว่าเขาเขาบอกว่าเห็นว่าให้กินเลยไงเห็นให้ให้เฟรมกินเลยก็เลยไม่ได้
กินแล้วเหมือนมันยาวคืน
ใช่คือกินกินแล้วคืนอย่างนั้น ว่าจะบอกอยู่แล้วเชียว
อ่ะตอนเนี้ยคนเนี้ยอยากร้องเพลงเร็วละ เพลงช้าหรือเพลงเร็ว medium
เพลงกลาง
ใช่ไหม medium
อยากให้ช้าดีกว่าครับ
เออต้องเอาเนี่ยจุดขาย Kacha ไปเต้นแล้วมันก็ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่
ผมฝึกร้องอีกสามปี
เพลงช้าๆหล่อๆฟังแล้วกรี๊ด
ร้องให้พ่อคอยให้ออก
จริงๆชอบแบบ
จอยก็ต้องช้าอยู่แล้วแหละ
เพลงแบบย้อนยุคอะ soul แบบย้อนยุคอะ
ไทยเหรอ
ดัฟฟี่อะไรเงี้ยครับ จริงๆอะชอบแบบนั้นมาก เอมี่วานใช่แบบมี feel แบบอย่างนั้นอะชอบ
เมืองไทยว่างด้วย
อะไรนะ
เมืองไทยมันยังว่างอยู่
แต่ไม่มีคนฟัง
เออเดี๋ยวพี่ฟังให้
ฟังน้อย
โอ้โห มีบุญคุณมากเลย
แล้วมันนี่อะครู
ไม่มีไง
ปิดแตก
อาจจะได้กล่อง
ได้กล่องแต่ไม่ได้ตังค์ถ้าอยากได้ก็คือเอาตังค์แล้วไปซื้อกล่องเอา
ที่ไหนขายอ่ะ
Tao Tao reference Tao เป็นใครนะเรน
ประมาณนั้นครับ
โอ้ย
ไม่ต้องแบบพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดก็ได้ครับพี่เบิร์ด
เรนแข็งแรงไป
เรนแข็งแรงมากนะ
Tao เต้นก็กระหยองกระแหยงนะถ้าเทียบกับเขา
ผมฝึกได้ครับ
นี่มันต้องอย่างนี้
ต้องอย่างนี้
กลัวไม่ทัน
เออ
เนี่ยเดี๋ยวออกไปปุ๊บนี่เราอยู่อีกสิบสี่วันใช่ไหมเดี๋ยวออกไป
อัลบั้ม
เขาเขาเขาจะมีให้ฝึกไหมครับ
เขาอาจจะเตรียมไว้แล้วก็ได้
ทางค่าย
ใช่
ออกไปร้องเลย
ใช่
เงี้ย
ไปร้อง
แล้วเขาไม่มีให้ไปเรียนเพิ่ม
เพราะเขาเห็นเราอยู่แล้ว
ก็มี
ว่าเราเป็นไง
แล้วก็หาแนวที่เขาคิดว่าเราน่าจะทำได้ดีแล้วคนน่าจะชอบ
จริงๆต้องชอบอย่างนี้มากกว่าแบบ อาร์ แอนด์ บี แบบพิวๆนะต้องชอบแบบตอนยุคมากกว่าเครื่องเป่าเยอะๆ
โอ้ยเต้นจะเต้นแข็งแรงแบบนั้นต้องใช้เวลาฝึกเป็นปี
งั้นเก็บไว้ก่อนซิงเกิลเนี่ย
เป็นปีแบบชนิดที่
ทุกวัน
เต้นทุกวันแล้วทั้ง
วันละแปดชั่วโมง
ทั้งวันไม่มีต่ำกว่าแปดชั่วโมงนะ ถึงจะแข็งแรงได้ขนาดนั้น
บายแน่
จริงๆมันเต้นได้แต่ว่าแบบถ้าเกิดจะถ้าเกิดเราไปมอง reference ขนาดนั้นเนี่ยคนไทยในประเทศไทยยังหาใครเต้นอย่างเรนแบบเต้นไปด้วยร้องไปด้วยอย่างนั้นยังไม่ได้เลย ยังไม่มีเลยอะ
โนมี
เกาหลีเขา train หนักมาก
หนักมาก
วินัยไม่พอ
ดูหุ่นพี่
เคยดูเนี่ยรายการอะไรวะที่มันฉายอะแบบตอนที่เขา train กันอะโหแบบฝนตกก็วิ่งอะวิ่งแบบตากฝนอะ
ร้องเพลงกลางแดด
ใช่แบบ
เปรี้ยง
ไงเขาไม่ดำเนาะ
เออเนาะ
อันนี้ซีเรียสพี่ไม่ได้ล้อเล่น
ถ้าแดดเขาไม่ได้บ้านเรา
เออเขามีหน้าหนาว
ก็ฉีดกูต้า
เลย
จอยเอาไปแช่ก่อนไหมเดี๋ยวละลายหมด
จริง
ละลายเดี๋ยวมันก็แข็งใหม่ได้พี่
ห่วงเป็นยาย
มันไม่ถูกบรรยายกันด้วย
เป็นหัวไอติมไม่ได้หัว
ไม่ได้ห่วงจอย
ก็อยากให้พี่ต้นทำอะไรก็ไม่รู้ครับ
ฉันก็เห็นแกก็ทำเมื่อกี้ เผอิญหางตามันเห็นทางนี้แต่ตาตรงๆเลยมันเห็นทางนี้เลยตรงๆเลยเนี่ย
นี่หาอะไรกินเนาะ
ลูกเกด
ต้องว่าวันนี้โฉนดไหมพี่จอยครับ
กี่ครั้งละยืนปากเหว
เจ็ดหรอจำไม่ได้
คุณพระนี่สูงที่สุดใน เอ เอฟ ทั้งหมดทุกรุ่น
ในที่สุดมันก็มีอะไรที่แบบมันเป็น
กินเนส กินเนสลงกินเนสบุ๊กได้เลยสูงสุด
เจ็ดครั้ง
พี่น่าจะได้พูดในเด็ก
จริงนะพี่
ถึงเจ็ดปะวะ
เจ็ดครั้ง
ใช่
โอ้ยประวัติการสิบสัปดาห์ยืนเจ็ดครั้ง
แล้วเป็นคนที่ทุกคนในหอเรียกวีดังที่สุด ในวันที่ อยากให้ไปออก วีสิโอ้ดังแบบตอนแรกเกือบจะภูมิใจแล้วค่ะอีกนิดนึงแบบมาชงวนคิด
มาคิดอีกทีนึง
ชงวน ชงวนคิด
ชงวน
ชงวนฉุกคิดชงวน
จุก
ภาษาไทยภาษาอังกฤษไม่ได้ภาษาไทยล้มเหลว
ฉนวน
ชงวน
ชงวน
เขาพูดว่าอะไรคะครู
ออกมาเป็นฉงวน
ฉุกคิด
ฉุกคิดฉงน
แล้วชงวนมันแปลว่าอะไรคะ
ไม่มี
ไม่มีเหรอคะ
ชงวนเหรอ มีแต่คำว่าสงวน
สงวนมีแต่ชงวนไม่มี
สงวนคือแบบว่าเก็บเก็บรักษา
จะบอกว่าชงวนนั่นแหละ
สงวน
ชงวนแปลว่าสงสัย
สงวนอันนี้เป็นชงวนอืม
ชงวนกับสงวน โอ้
เพียว่ะ
กูยืนเจ็ดครั้งคุณเนาะสุดยอด
ตาแพ้กุ้ง
เป็นประวัติศาสตร์
มีครั้งหนึ่งเกือบได้ออก
ได้ออกด้วย
ด้วยแต่ว่า
แต่ว่ามี
พี่ทาทาช่วย
เออเท่ากับเก้าวี
เก้าวีคนะยืนเจ็ดเนี่ย
เพราะนี่กำลังจะถึงวีคที่สิบไม่ใช่เหรอ
ไม่ออกเลยจ้า
เก้ายืนเจ็ด
ไม่ได้ไม่ได้
คิดในแง่ดีเนาะ
เจ้า
ขอสามครั้งเดี๋ยวออก
ออกมาส่งวิญญาณ
อืมเป็นยมทูตไปแล้ว
ตอนไม่ได้เป็น
เธอคือทมมายูน
ยมทูต
จอยอย่าสำคัญความผิดพี่เป็น soloist
ใครยังไม่เคยยืนเลย
นี่ครับสามคนนี้
Kacha ไม่เคยยืนเหรอลูก
ไม่เคยครับ
ยืนซะหน่อยไหมล่ะ
ไม่งั้นไม่ครบรถ ไม่ครบรถ เออ เจมส์กี่ครั้ง สองพี่ต้นหนึ่ง
หนึ่งครับ
Tao หนึ่ง Tao สองโอ้
Tao สองสองครั้ง
อาทิตย์แล้ว
ยืนกับจอยทั้งหมดเลยสองครั้ง
อ้าวก็ต้องกับจอยสิก็
แน่อยู่แล้วแหละจอย
ใครก็ต้องปะ
ใครใครไม่ได้ยืนกับจอยบ้างดีกว่า
เออใครไม่เคยยืน
เฮ้ยผมยืนกับพี่จอยแล้วนี่หว่า
ถ้าแพรวาถ้าแพรวาไม่ออกแพรวาก็ราวๆสี่
แปลว่ามีห้านะ
รวมรวมครั้งที่ออกก็เป็นห้า
อืม นะคะ
แพรวา
แพรวาก็เยอะเหมือนกัน
ตามมาติดติด
เยอะเยอะแพรวาตามมาติดๆเลย ตามมาทีๆเลย
ทำสถิติกันอยู่สองคน
สองคนนี้ไฮโซ
จอย
อย่านะเสียวๆอยู่เหมือนกันกลัวแบบว่าเล่นออกไป
ปึ้งไปเฮ้ยเหมือนกันพี่แจ๊คกลัวเหมือนกัน
มีนะมีมี
หลินเนี่ย
มีมาในหลายๆรุ่น
ลินไม่ค่ะลินเคยครั้งหนึ่ง
จริงเหรอจริงเหรอ
ที่ไม่เคยยืนยืนแล้วไปเลย
อีกครั้งนึงก็ไปเลย
เพราะยืนไม่ค่อยเป็นเนี่ยไม่มีประสบการณ์ไม่ยืนเป็น
ส่งตัวไม่เป็น
จิกดินแน่นเลยจิกไม่รู้ไม่รู้ลมเริ่มพัดไม่ไป
ด้วยความหนาลมพัดไม่ไป
มีไหนมีไม่เคยยืนครับครูแบบ
หมายถึงว่ามีใครสักคน
ถามยาก
นั้นน่ะเหร
ยอมถามยากมีปีไหนไม่เคยยืน เขายืนทุกปีอ่ะ
หมายถึงบางคน
หรือไปนั่งเอาว่าเรียกขาไปเรียกเอาเรียกอะไรไปนั่ง
นั่นเป็นขาด้วย
ไม่มีอะครับ ก็ยืนยืนทุกรุ่นนะฮะ
โอ้ยเศร้
กรุณาชี้แจงให้ชัดเจน
พี่นักศักดาธรเคยยืนเปล่า
ไม่เคย
รู้สึกเหมือนเขาไม่เคย
อะไรนะลูก
พี่นักศักดาธรนะครับ เหมือนแบบ
ไม่เคย
เหมือนเขาไม่เคยยืนแบบเหว
ต้นก็ไม่เคยมั้งไม่แน่ใจกูแก่ละความจำเลอะเลือน
โอ้ยจำได้ก็เก่งละ
มันเยอะมากนะ
เยอะ
ต่อซีซั่น
เป็นร้อยคนเลย
ดูมาตั้งแต่ซีซั่นแรก
สิบสองสิบสองสิบสองท่องสุด
สองแปดเก้าสิบหก
เก้าสิบเจ็ดเพราะมีมีแฝด
แต่ปีนี้ยี่สิบสี่คน
ใช่ใช่เก้าสิบเจ็ดแต่แต่ถ้ารวมแบบ ถ้ารวมแบบว่าอย่างรุ่นสี่รุ่นห้านี่
โอ้เกินทะลุร้อยลูก
รุ่นสี่เข้ามายี่สิบคน รุ่นห้าเข้ามาสิบหกคน
เป็นตัวจริงหมดเลยใช่ไหมคะ
มีวีไงมีวีหมดให้โหวตกันหมดเลย
รุ่นนี้อีกยี่สิบสี่
รุ่นนี้เยอะสุดอะสิ
รุ่นนี้เยอะสุด
ใช่
ประมาณสถิติ
เออโหสถิติเยอะแยะ
ทำนานกันมาตั้งแต่ก่อนเข้าบ้านแล้ว
ทำอะไรกันนะ
ยี่สิบสี่คน
แต่ถ้าเกิดรุ่นเจ็ดแบบมีวีร้อยคน
โอ้โห ตายสิ
ตาย
ที่มันเข้ามาวีคแรกไม่ได้อยู่ไม่อยู่
สต็อปสต็อปเข้า
แล้วอย่างนี้ใครจะเลือกถูกร้อยคน
โหวตโหวตโหวตมีแปดสิบแปด
ตอนดูเขาเดินสวนสนามกันบนเวทีครับยังงงเลยใครเป็นใครแบบร้อยคนแบบเยอะมาก
รุ่นเจ็ดมีรุ่นพี่มาเปิดคอนให้ด้วยนะ
ยอดอลัง
ปีแล้วค่ะ
ยืนต้อนรับกัน
แต่ว่า
คือบ้านนี่เป็นไอ้นี่เลยนอนในห้องแดนซ์คือปูปูที่นอนนอน
แล้วข้างบนมีคนนอนแล้วครับบนห้อง
มี
นอนเตียงหรือนอนพื้น
เอ๊ะ ข้างบนมีคนนอนไหม
ไม่มีครับ
ห้ามใช่ไหมสงวนไว้สำหรับ สิบสอง คนเท่านั้น
อ๋อ
อันนี้ก็หนีขึ้นเป็นประเดิม
อยู่กันเป็นชุมชนแออัดใช่คิดดูดิห้องส้วมห้องน้ำจะ
มีคนไปนอน
วุ่นวายขนาดไหน
มีคนไปนอน
ตื่นน่ะร้อยคนแล้วตอนตื่นที่จะต้องแยกกันเข้าห้องน้ำ
มาอยู่ทีละห้าสิบ
ส้วมเต็ม
ไม่ห้าสิบห้าสิบก็นั่นนะ
ไม่อาบน้ำ
ก็เยอะอยู่ดี
ก็เยอะมาก
ตั้งแต่ซีซั่นที่แล้ว
เข้ามานี่เหนื่อยแบบต้องตะโกนเงียบผู้ผู้สอนสอนสักพักเงียบเฮ้ยสักพักคุยกันมันคนมันเยอะมากอดอดใจไม่ไหว
ร้อยคน
เฟรม
หลิน
ใครบ้างอะ
หลิน
Kacha เฟรมหลิน
ปิ๊ก
ปิ๊กด้วย
ปิ๊กด้วยเหรอ
ปีที่แล้วป้านีออน
ขาวอ่ะ
นีออน
ปีนี้ก็นีออนนี่
ทำไมพี่จำปิ๊กไม่ได้วะ คือคนอื่นพี่จำได้หมดเลยอะแต่ปิ๊กจำไม่ได้อะ
ยูกิด้วย
เออยูกิด้วย ใช่
ยูกิก็อยู่ในร้อยคน
เฟรมอยู่สีอะไรนะ
ปกติ
สีเหลือง
ห้าใช่ป่ะ
สิบห้าถึงสิบ
ครับ
ปกติสิบห้าถึงยี่สิบห้าปี
ครับ
เพิ่งมาปีไหน
ยังได้อยู่นะพี่แนน
ไม่ได้แล้วจริงๆฉันหลุดมานานละ
นี่บอกหมดเลย
บอกหมดเลย
อ๋อแบ่งเป็นสีสีเลยเหรอ
ครับ
สี่สี
นี่น่าจะเปลี่ยนไว้บ้างนะแบบเอาไว้แบบ
ก็แบ่งเป็นกลุ่มไง
เออ
มี
ทำไมไม่มีแบบ
เอฟแบบ
ซีเนียร์ป่ะ
เสนอเสนอพี่บอยอยู่ อยากได้แบบรุ่นแบบยี่ห้าถึงสามห้าอะไรเงี้ยหรือยี่ห้าถึงสี่สิบไปเลย
หนูมาหนูมา
ไม่รับ
หนูอยากมา
ไม่รับ
แล้วใครจะมาสอน เธอต้องเป็นครู
พลาดไปแล้วแนนข้ามขั้นไปแล้ว
หน้าเราเอาแปดรุ่นมาอยู่ด้วยกันไง
อยากมากเลยอะ
ตีกันตาย
ก็มันก็มี The Master ไม่ใช่เหรอ
The Master
ผมชอบ
แชมป์ดูมาอยู่ด้วย
ตอนได้ฮะ
ที่หนึ่งที่สอง
อะไรหรอ
ใช่ป่ะ
ใช่แล้วก็ที่สามที่ที่สามนี่คือมาโหวตกัน ว่าจะเอาใครเข้ามา ทั้งหมดเป็นสิบห้าคน
ที่เอา The Winner ของ